กินกัน ต้องว่าเป็นน้ำผึ้งอัดก้อนอร่อยอร่อยดี
หอมมันหอมใช่ไหมขนมปังเนยแม่ว่ามันหอมนะ
อืม หอมมาก
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าสิงหา
ใช
ยี่ห้าสิงหา
่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ยี่สิบห้า
ใช่แล้วค่ะ
ยี่สิบห้าแล้ว
อืม อยู่ที่บ้านเราหลังบ้าน แม่ตื่นมาแม่กำลังเอาผ้าลงเครื่อง น้องภูก็ตื่นมา พี่ปันก็ตื่นมาแม่เลยชงโอวัลตินวันนี้ให้นั่งกินหลังบ้าน พี่ปันอายุเท่าไหร่แล้วพี่ปัน
เก้าขวบแล้วค่ะ
พี่ปันอายุเก้าขวบตอนนี้อยู่ปสี่ น้องภูห้าขวบ อยู่อนุบาลสาม
ใช่ไหม
อนุบาล
แต่ตอนนี้ทุกคนไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่ามีโรคระบาดโรคโควิดใช่ไหม
ใช่
อืม
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าขวบปะลูก
อายุคือห้า
ใช่อายุห้าแล้วแปลว่าน้องภูเกิดมาได้ห้าปีแล้วลูก
อาอายุคือ อาอายุคือขวบใช่ไหม
จ้ะเป็นห้าขวบก็ในวัยเด็กเขาก็เรียกเป็นขวบลูกเดี๋ยวถ้าโตโตไปขึ้นเกิน สิบขวบไหม
อืมดี
เขาก็จะเรียกเป็นปี แต่ไม่รู้อ่ะแม่ก็ไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าเด็กๆกันเล็กๆเขาชอบเรียกเป็นขวบอ่ะ เมื่อคืนพ่อซื้อขนมปังมาไว้ให้
โอ้ย
อืมขนมปังจุ่ม
เหมือนตัวหนอนยักษ์เลย
ขนมปังจุ่มโอวัลตินชอบมาก เมนูประจำของบ้านเรา ต้องมีโอวัลตินทิ้งไว้ตอนแม่เป็นเด็กแม่ก็มีเหมือนกันตาก็เตรียมโอวัลตินไว้ให้แต่ไม่ใช่แบบผสมแล้วนะ เป็นแบบโอวัลตินก็โอวัลตินแล้วก็มีนมเนี่ยนี่แหละนมตามมะลิอ่ะ
คือแบบยังไง
ให้เราปรุงเอง
คือมีแต่ผงโอวัลตินแต่ว่าไม่หวาน
ใช่เป็นผงโอวัลตินไม่หวานสมัยก่อนเขาไม่มีนะลูก
เหมือนโกโก้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แบบโกโก้ไม่ได้ใส่อะไรแบบไม่หวานแบบกลมๆเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราก็ปรุงเอาเอารสชาติที่เราชอบหวานน้อยหวานมากก็ปรุงได้
อ๋อ
แล้วก็มีกระติกน้ำร้อนให้ตาก็มีโอวัลตินไว้ให้กระปุก นมนี่ก็แต่ก่อนเป็นกระป๋องกลมๆ เปิดกระป๋องเอา
อ๋อเราเคยเห็นอยู่กระป๋องเล็ก
เออเอาวางรองในถ้วยใส่น้ำไว้ไม่ให้มดมันมา
หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยหรอก
ๆอยู่ในเซเว่นก็มี
โอ้เยอะแยะ
เขาขายแค่โรตีน้องหมูก็ไปดูดู
เออที่เขาเอาโรยใส่โรตีเวลาซื้อโรตีราดนมอ่ะ
อ่าฮะ
น้องพูดแบบนั้นก็เคยเห็นแต่แต่ว่าที่แต่ก่อนน่ะน้องโฮยังไม่เคยเห็น
อืม
แมงมุมอ่ะ
แมงมุม โอ้
มันชักไม่ได้ spider
นี่แม่ถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวน้องภูโตเป็นหนุ่มพี่ปันโตเป็นสาวเนี่ยมาเปิดดูวิดีโอแม่จะอัพลงยูทูบ
อะไรอ่ะ
ไว้เนี่ยวิดีโอที่เราถ่ายนั่งกินโอวัลติน เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมาดู อุ้ยทำไมตันเป็นเด็กน่ารักจังเลย น้องภูเคยตัวเล็กขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ยน้องภูก็จะว่า
แล้วก็จะบอกแล้วครูแต่ก่อนเนี่ยผมเยอะมากเลยตอนเกิดมาเนี่ย
ผมว่า
เกิดมาน้องโอ้โหผมเต็มหัวเลย
อืม พี่ปันก็เหมือนกันออกมาผมเต็มหัวลูกแม่ผมเต็มหัวทั้งคู่
ขนาดหูเซนยังผมเต็มหัวเลยแต่ผมสั้นนิดหน่อย
เออ ใช่ออกมาก็ผมสั้น
ผมน้อยน้องผมน้อย
น้องภูนี่ออกมาผมนี่แทงหูมา
โอ้โหยังกันลิงเลย
พี่ปันก็ผมยาวเหมือนกันออกมาผมแทงหูมา <laughs> เครื่องซักผ้ามันร้องให้แม่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้ว
โอ้
เขาไม่ก่อนเดี๋ยวจะสำลัก
เออใช่กินให้ระวังเดี๋ยวสำลัก
เฮ้ยเฮ้ย
จะหยดจะหยด
นี่นี่นี่
จะหยด พ่อไปนายังไม่มาเลย พ่อไปทุกเช้า
ไปตอนตีห้า
ทุกเช้าทุกวัน
ตีห้า
พ่อก็ต้องไปดูแลวัวเอาอาหารให้วัวกิน
แล้วก็ไก่
อืมไปเอาข้าวให้ไก่ ไปเอาหญ้าเอาฟางให้วัว
ให้ปลา
พ่อน่าจะจูงวัวไปผูกแถวที่มีหญ้าเยอะๆนะ
ใช่เพราะว่ามันจะได้จับหญ้า
อืม
มันจะได้จับหญ้า
เป็นเครื่องตัดหญ้าเรามีเครื่องตัดหญ้าตั้งเยอะนะ
แล้วมันเครื่องตัดหญ้าตั้งสิบสองตัว
เออ
สิบสามตัวนะสิบสองตัวสิ
เรามีเครื่องตัดหญ้าสิบสองตัวมันกัดที ได้ยินเสียงมันไหมโอ้มัน
ได้ยินแบบ
เออมันเวลามันตัดกัดต้นหญ้านี่มันโหดึงอย่างรุนแรงมาก
หนูก็เคยหนูหนูก็เคยเห็น หนูก็เคย เห็นที่ตัดต้นหญ้าเหมือนกันหนูเคยเห็นแบบนี้คมมากเลย
โอ้อันนั้นเครื่องตัดหญ้า โอ้ยยุงยุงยุงนั่น แล้วเช้ายุงมาหลังบ้าน
นี่แน่นี่ โอ้
เวลาเขาตัดใช่ไหมคะเขาก็เอามีสายสะพายด้วยแล้วก็
อืม อืมใช่ น่าเครื่องตัดหญ้า ต้องระวังเลย
แต่มันจะบาดขา แล้วขาหัก
โอ้ย โอ้ยขาขาดเลยเลยลูก
เครื่องตัดตัดหญ้าตัวนี้มันคมมากตัดแบบนี้มันมันแรงมันมันแรงมันเสียงแบบนี้ แบบนี้เลย
ใช่ เพราะว่าได้ยินทุกวันเลยใช่ไหมตอนออกไปนา
ใช่ได้ยินทุกวันเลย
ช่วงบ่ายได้ยินทุกวันเลยช่วงเนี้ยเขา
เขาจะไปตัดหญ้า
อืม
ทำไมเขาไม่
น้องภูก็เคยได้ยินตั้งตั้งแต่อยู่บ้านอ่ะ
โอ้โห
ทำไมเขาทำไมเขาไม่ไปตัดตอนเย็นแล้วก็ไปตัดตอนเช้ามันจะได้แดดไม่แดดไม่เปรี้ยแดดไม่ร้อน
เขาก็ตัดเย็นกับเช้าก็ อยู่แล้วลูก
อ้าวแล้วทำไมเขาตัดตอนบ่าย มันก็ร้อนเนาะ
บ่ายก็กว่าจะตัดเสร็จไงลูกแต่ละไร่ก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเขาก็ต้องเผื่อเวลา
โอ้โห
ค่ำมากก็ไม่เห็นอะไรลูกมองไม่เห็นอะไร
เยอะจัง
ทำไมทำไมเขาก็ทำไมทำไมเขาไม่ตัดตอนตีตีตีห้าเอ้ยตะวันหกโมงตีสี่ตีห้า
เขาก็อาจจะตัดก็ได้เราก็ไม่รู้
ตีสามตีเอ้ยไม่ใช่
ตีสี่ตีห้าเครื่องตัดหญ้าเสียงดังไหมล่ะปันว่า
เสียงดังคนตื่นมาเลย
เออใช่ก็รบกวนชาวบ้านเขา อ้าวเราอัดคลิปไว้เท่านี้เก็บไว้ดูบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุก
บ๊ายบายค่
บ๊ายบายยามตอ
คน
ะสวัสดีค่ะ
นนั้นหนูหนูน่ะ
ครับ อะไรครับ
หนูดูหนูดูเขาหนูได้ยินเสียงเข้ามาในห้องรบกวนหนูหนูหนูก็ตื่นมาหนูก็ออกไปดูในห้อง ก็ออกออกไปดูข้างนอกโอ้โหนี่มันเครื่องตัดหญ้านี่
อืมเห็นไหมเรายังได้ยินเลยอ้าวบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊าย
บ๊าย
ับ
บายสวัสดีค่ะ
บาย